วันนี้น้าหมูจะพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับเจ้าสวิตช์ DPF ด้านนี้นะครับว่าเขามีวิธีการใช้งานยังไงนะครับแล้วก็ใช้งานตอนไหนนะครับนี่เลยนะครับสวิตช์อยู่ด้านนี้ครับนะฮะถ้าอันดับแรกนะครับถ้าเราต้องการตรวจสอบว่า เขม่าที่อยู่ในกรอง DPF เนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่นะครับให้เรากดสวิตช์ตัวนี้ลงไปนะครับด้านนี้ครับเมื่อกดไปแล้วนะครับก็จะมีหน้าจอ MID ตัวนี้นะครับบอกว่าปริมาตรของเขม่าที่อยู่ในกรอง DPF เราอะครับอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้บอกได้ถึง 10 ระดับด้วยกัน แต่ถ้าอยู่ในขีดของสีส้มและสีแดงตัวนี้ อันตรายแล้วนะครับ เราต้องทำการ ขจัดมันออกไปนะครับ2ครับวิธีการใช้งานไอ้เจ้าสวิตช์ DPF เนี่ยใช้งานเมื่อไร เมื่อกี้เราตรวจสอบ เขม่าไปแล้วนะครับ วิธีการใช้งาน โดยการใช้งานนะครับ มันจะมีการแจ้งเตือนที่ตัวเรือนไมล์ตัวนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์DPF สีส้มตัวนี้บอกว่าเฮ้ยตอนนี้มีปริมาณของเขม่าเนี่ยนะฮะค่อนข้างเยอะและใกล้เต็มแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการกำจัดง่ายนิดเดียวครับ ให้ผู้ใช้รถนะครับจอดรถในลานกว้างๆนะฮะหรือที่ปลอดคนนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์เข้าเกียร์ P นะครับแล้วก็กดสวิตช์ DPF ตัวนี้ โดยระบบจะทำงานขจัดคราบเขม่าที่อยู่ในกรองเนี่ยให้เองอัตโนมัตินะครับ โดยใช้ระยะเวลาประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับนะฮะก็รถยนต์โตโยต้าทุกคันตัวนี้นะครับ อยากจะบอกกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะครับ รถ PPV นะครับ หรือรถตู้นะครับ เราผ่านค่ามาตรฐานไอเสียยูโรไฟแล้วนะครับ